โก๊ะตี๋อารามบอยนะครับเป็นเจ้าของเพจสวนสนุกแคคตัสนะครับร่วมกับเพจแคคตัสโฮมนะครับจัดงานขึ้นมาเป็นครั้งแรกชื่องานว่าแคคตัสโฮม Begin อี พี หนึ่งสวนสนุกบรรยากาศในงานนะครับจะมีเหมือนธีมงานวัด
พี่ชักเองหรือว่าแฟนพี่ชักให้ปกติ
ชักเองครับ
ปกติพี่ชักเองนะ
ชักเองมันถามอะไรก็ไม่รู้ปกติพี่ชักเอง
ไม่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 ปืนไงพี่ปืน
กูคงไม่ให้ผู้ชายชักให้กูหรอก จะบ้าหรือไง
บอกไว้ดูไซส์เลย
อาทำไมอาถึงรับมางานเนี้ย
ผมไม่ได้รับครับ
ผมไม่ได้รับด้วย
ไม่ได้รับ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บังคับครับ
อ๋อบังคับเหรอครับใครที่กล้าทำอย่างนั้นกับอาครับ
ไอ้โก๊ะตี๋ครับ
อ๋อโก๊ะตี๋เหรอครับ
ครับผม
คือไม่ไปก็ไม่ได้นะไม่มาไม่ได้แล้วเขาบุกไปถึงบ้านมันก่อน
ครับ ออกไปถึงบ้านเลย
ใช่จะนอนมันก็จะมาช้ามาดึก
น่ารัก สวัสดีครับโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของโก๊ะตี๋นะครับ อี พี นี้นะครับพิเศษสุดๆนะครับเพราะว่าทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube นะครับจะได้เห็นบรรยากาศของกระบองเพชรนะครับหนูโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับเป็นเจ้าของเพจสวนสนุกแคคตัสนะครับร่วมกับเพจแคคตัสโฮมนะครับจัดงานขึ้นมาเป็นครั้งแรกชื่องานว่าแคคตัสโฮม Begin อี พี หนึ่งสวนสนุกบรรยากาศในงานนะครับจะมีเหมือนธีมงานวัดนะฮะไอ้พวกปลาโป่งนะครับผมปลาป๋องยิงเป้า ปั่นแปะไม่เกี่ยว โยนห่วงอะไรนะ มีรถไฟเหาะเหาะ หลานหลานพ่อมันคือพี่หนูไม่ไม่เราไม่ได้หยาบคายคือนี่หลานไงเราด่าพ่อมันได้เพราะพ่อมันคือพี่เรางงไหม งงเหมือนกัน ในงานนะครับผมก็จะมีร้านขายกระบองเพชรรวมถึงพืชอวบน้ำนะครับทั้งหลายสายพันธุ์นะครับและ จะมีการจัดการประกวดขึ้นนะครับเป็นการประกวดเฉพาะสายพันธุ์ยิมโนคาเลเซียม ทั้งหมดจะมีหกรางวัลชัดเจนดังนี้หนึ่งยิมโนด่างไม่เกินหกเซนสองยิมโนด่างหกเซนขึ้นไปสามยิมโนเขียวสี่ยิมโนตระกูลลูกทีเล็กทีรักห้ายิมโนตระกูลสี special color และหกตระกูลยิมโนอ่าไม่ใช่ยิมโนชำหน่อนะครับทั้งหมดมีหกสาขานะครับแต่ละสาขาก็จะมี the best หนึ่งแล้วก็รองชนะเลิศหนึ่งเนี่ยสามนะครับหลังจากที่เราได้ the best มาหกต้นแล้วเราจะมาคัดเป็น best in show สวยในงานสวยที่สุดสวยในซอยหนึ่งต้นนะครับโดยเราจะได้รับเกียรติจากพิธีกรชื่อดังของเมืองไทยนะครับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาและคุณไตรภพลิมพัฒน์รวมถึงคุณกิรติเทพทันอาต่อยพิยุทธพี่อ้อ โอเค บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างนั้นให้ตากล้องมันไป insert นะครับเพราะว่าหนูไม่ไหวแล้วไปถ่ายละครมานะก็ไปดูเอาไปดูเอา เมื่อย นี่จะเป็นโซนกระถางก็มีนะกระถางมีทั้งนี่ สวยมากบอกเลยว่า เดี๋ยวต้องมาโดนกระถางร้านนี้ต้องโดนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับผมในงานของเรานี่มีครบ ไม่ว่าจะเป็นกระถางสวยๆก็มีนะครับแล้วก็ตุ๊กตุนตุ๊กตานะฮะเอาไปวางไว้ต้นแคคตัสน่ารัก ถ่ายรูปลงเฟซน่ารักอะ ดูปากด้วยน่ารักอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะในโซนของการเล่นเกม อ่าเป็นไงเป๊ะเป๊ะเลยนะหนูช่วยหนูช่วยไหมฮะ น่า เอางี้ดีกว่าพี่อยากได้อะไร พี่อยากได้อะไร
ตุ๊กตามีไหมอ่ะ
ตุ๊กตาเดี๋ยวหนูไปยิงเป้าให้เราจะไปทำภารกิจพิชิตกระถางให้กับคนมาเที่ยวงานมาดูว่ามันจะแม่นขนาดไหนพี่จ๋านี่คนนี้ฮะพี่ชื่อคุณพี่อะไรนะครับ
หนิง
พี่หนิงพี่หนิงเดี๋ยวเราจะพิชิตกระถางให้พี่หนิงดูซิว่าความแม่นของอารามบอยเนี่ย
พี่ชักเองหรือว่าแฟนพี่ชักให้ปกติ
ชักเองครับ
ปกติพี่ชักเองนะ
ชักเองมันถามอะไรก็ไม่รู้ปกติพี่ชักเอง
ไม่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 ปืนไงพี่ปืน
กูคงไม่ให้ผู้ชายชักให้กูหรอก จะบ้าหรือไง ไปไปไงขาสีเขียวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาตัวไหนวะสีเหลืองหูเหลืองหูเหลือง การกระทำสำคัญของผู้พูดเสมอ เราจะไม่คุยกันเยอะ
บอกไว้ดูไซส์เลย
เอาเอาให้พี่พี่หนิงเลือกเลยพี่หนิงเลือกครับ เอาพี่หนิงเลือกก่อนเดี๋ยวหนูมอบให้หนิงพี่หนิงครับนี่ฮะฮะขอบคุณครับ
เก่งมาก
เนี่ยฮะโอ้โหโคตรหล่อจริงมันเท่จริงอ่ะไปไปดูร้านต่อไปนี่คือนะครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจของวงการแคคตัสไทยนะครับ คุณพิกุลหรือว่าอาป้อมนะ <laughs> มา สวัสดีครับอาป้อมสวัสดีครับนะฮะ อาป้อมอาป้อมเป็นเขาเรียกว่าบุคลากรคนสำคัญของวงการกระบองเพชรไทยนะครับอาป้อมเป็น generation ที่สองนะครับตอนนี้ก็มี gen สามก็คือพี่ภูเขานะครับวันนี้ต้อง กราบขอบคุณอาป้อมมากๆนะครับที่เอาบอกเลยว่าแต่ละต้นเนี่ย ผ่านเรื่องราวบางต้นมาหนูยังไม่เกิดด้วยซ้ำ มั่นใจเพราะว่ามันมันมี story แบบขนลุกอะขอบคุณขอบคุณอาจริงๆนะครับ
<laughs> ดีใจค่ะ นี่เอ่อ King of Sepia
ขอรอครับ
เป็นต้นที่คุณคุณคุณบ๊อบไปบ้านแล้วบอกว่าเห็นแล้วนอนไม่หลับ
จริงเหรอ
เออ ก็เลย อันนี้แบ่งมาชุดแรกเลยนะลูกก็สามสามหนุ่มนี่แหละ
โอ้ขอบคุณครับ อ้าวขอบคุณครับคุณอา
สวัสดีครับผมออกกิรติเทพทันครับตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณหน้าห้อง วี ไอ พี เดี๋ยวเราจะเข้าไปพบกับแขกรับเชิญพิเศษที่มาในงานแคคตัสครั้งนี้ของพี่โก้นะครับสวัสดีครับสองท่านนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ๋อไม่เกี่ยว อ๋อเฝ้าห้องอยู่ข้างในเหรอครับอ๋อขอโทษครับสวัสดีครับ คุณไตรภพลิมพัฒน์อาต่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับอา
วันนี้เป็นเหมือนเมื่อวานเลยครับ
<laughs> ผมถามอาทำไมอาถึงรับมางานเนี้ย
อ๋อผมไม่ได้รับครับ
ผมไม่ได้รับด้วย
ไม่ได้รับ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บังคับครับ
อ๋อบังคับเหรอครับ
มีการบังคับขู่เข็นแล้วก็มีการใช้อาวุธครับ
อาวุธเลยครับ
ใช้อาวุธใช้อาวุธครับ
ใครที่กล้าทำอย่างนั้นกับอาครับกอโก๊ะตี๋เลยครับ
ไอ้โก๊ะตี๋ครับ โกตีครับผม
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเห็นหลานจัดงานแล้ว
โอ้โหมันพูดถึงงานอย่างนี้มันประสบความสำเร็จมากนะฮะเพราะจริงมันยูนิคมากผมก็ไม่นึกว่าจริงๆจะขนาดนี้นะ
ผมก็ไม่คิดจะขนาดนี้อา
มันใหญ่โตมโหฬารมากแล้วมีคนเยอะมาก
มีอะไรอยากจะฝากถึงโก๊ะตี๋ไหมครับอา
ไม่มีครับ
และค่าตัวเราสองคนเราจะฝาก
ไม่มีทางได้ครับ
อ๋อไม่มีทางได้ด้วยเหรอ
คุณ นี่คุณฝันเรื่องอะไรของคุณเนี่ยครับ
เนี่ยผมมาเนี่ยผมยังไม่มีอะไรกินเลยผมมีแต่น้ำมาลูบท้องอยู่เนี่ย
น้ำนี่เขาให้แค่ลูบท้องกินเขาก็ไม่ให้กินครับ
ไม่ให้กินด้วย
ไม่ได้ครับเขาบอกแล้วครับเป็นพลอกก็เดี๋ยวข้าวเนี่ยก็นึกในใจว่าเพราะว่าคุณสรยุทธ์มาด้วย
อ๋อฮะ
ข้าวนึกว่าเดี๋ยวพอเสร็จงานนี้ปุ๊บเรียบร้อยก็จะไปเตาะคุณสรยุทธ์
<laughs> สวยโอ้ยแย่
ไปไปเตาะคุณสรยุทธ์กันดีกว่าครับ
โอเคขอบคุณครับอา
อ่าขอบคุณครับ
กิรติเทพทันรายงานจ็อบถ่ายภาพแล้วก็มีผู้ช่วยอีกหนึ่งคนและเมียของผู้ช่วยอีกหนึ่งคน เดี๋ยวเราไปข้างในงานกันครับเอาละผมอยู่คุณสรยุทธ์และพี่ยุทธสวัสดีครับ
ดีครับ
พี่ยุทธทำไมถึงมางานนี้ครับพี่
โก๊ะตี๋มันจะตาม
โคตรติไปตาม
ใช่
<laughs>
คือไม่ไปก็ไม่ได้นะไม่มาไม่ได้แล้วก็บุกไปถึงบ้านมันก่อนอ่ะ
ครับ ออกไปถึงบ้านเลย
ใช่จะนอนมันก็จะมาช้ามาดึก เวลาก็ตามไปบอกไม่มาไม่ได้คือถ้าไม่มาวันนี้มันก็ตามไปรังควานอีก
ก็ตามไปรังควานอีก
ใช่ใช่ผมก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะทำใหญ่โตขนาดนี้นะ
วันแรกๆเขาก็เริ่มเดินทางโดยเอาไม้ตัวเองออกไปประกวดนั่นเองประกวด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 กวาดรางวัลมาจนแบบเยอะจนท้ายสุดก็แบบอ่ะ
ใช่ใช่ มันได้จริงหรือมันไปใช้เส้นไม่รู้
ลอง คือที่ได้ที่หนึ่งเพราะว่ามีประกวดอยู่สองเจ้า
แล้วตัวเองส่งทั้งสองอัน
ตัวเองสองส่งสองอันตัวเองเลยได้ที่หนึ่งพูดเล่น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  ขอบคุณพี่ยุทธครับขอบคุณพี่ยุทธครับเอาละ
ก็น่ายินดีนะ น่ายินดีน่ายินดี
ค่าตัว สองคน ไม่มีด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวมันได้มันอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของจัดงานเนี่ยไป ขอบคุณพี่ยุทธครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้คงเป็นส่วนไม้ที่ส่งเข้าประกวดนะครับ ถ้วยรางวัลสวยมากเลยอ่ะคุณสันติเป็นคนออกแบบนะมือหนึ่งของประเทศของโลกเลยเป็นคนออกแบบเลย แล้วก็นู่นคนจัดงานอยู่นู่น คุณโกตินี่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  คนตัวเตี้ยๆอ้วนๆนั่นน่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในไหมว่าเขาจะให้ผมทำอะไรบ้างนี่นี่ให้ดูถ้วยรางวัลก่อน ถ้วยรางวัลสวยไหม สวยมากเลยนี่คือถ้วยรางวัลชนะเลิศ สวยจริงๆคุณสันติเป็นคนออกแบบเลยพี่ครับเอ่อแขกผู้ใหญ่สองคนให้มาถามว่าต้องทำอะไรบ้างครับ อ๋อกินกาแฟไปก่อนโอ้ด้านนี้ดูซีเรียสไว้ไปก่อนดีกว่าไปไป และเขียนเบอร์ลงไปเลยฮะ
อ่ะเขียนเบอร์ในในนั้นเลยครับเขียนเบอร์ใน ฮะ
ห้ามลอกด้วย
ห้ามลอกกันห้ามลอกกันห้ามลอกกัน
เสร็จตั้งนานแล้วครับ พวกคุณแสดงไม่เคยดู
โอเค ของคุณเกียรติเทพทันนะครับเลือกหมายเลขแปดสองเจ็ดครับ ของคุณสรยุทธ์นะครับเลือกหกแปดเจ็ดครับและของคุณไตรภพลิมพัฒน์นะครับหมายเลขแปดสองเจ็ดต้นเดียวต้นนี้คือ Best in Show ครับ ขอเหตุผลในการเลือกนะครับอ่า
ที่เลือกเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นต้นไม้ที่ฟอร์มสวยมากแม้ว่ามันจะเล็กขนาดนี้นะครับแล้วที่มันมีสีสันซึ่งสามารถจะเปลี่ยนแปลงไปได้อีกแล้วก็เวลาที่มันโตขึ้นแล้วความคมชัดถ้าเทียบกันทั้งหมดนะครับความคมชัดของการมีรูปร่างของมันเนี่ย ชื่นชอบมากขอบคุณมากครับ
อ่าอันนี้แปดสองเจ็ดอาต่อยนะครับ ที่ออเลือกเพราะว่าหนึ่งคือ character เขามันเป็นรักแรกพบอะนะคือพอเขาวางปุ๊บผมไม่ต้องดูต้นอื่นเลยผมมีความรู้สึกว่าเขาโดดเด่นมากแล้วเขาเฉิดฉายมากสำหรับผมนะแล้วมันคมจริงๆมันชัดเหลี่ยมมันชัดคมมันชัดสีมันชัด
ลอกคุณลอกผมเลย
อ่ะพี่ยุทธพี่ยุทธเลือกเลือกหกแปดเจ็ด
พี่ยุทธทำไมเลือกหกแปดเจ็ดครับ
ก็ดูมันมีอะไรซับซ้อนอยู่
อ่า
แล้วก็คือรายละเอียดมันเนี่ยไม่มีรูปแบบที่แน่นอนแต่ว่าแต่มันดูเรียงร้อยเป็น
อ่า
เป็นเฉพาะตัวดีอะ
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการประกวดนะครับการจัดงานนะครับแคคตัส Begin หนึ่งนะฮะ Begin อี พี หนึ่งสวนสนุกนะครับจบไปแล้วกับการตัดสินในวันที่สิบหกตุลาคมขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ถ้าใครดูนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวแคคตัสนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ รักนะรู้มั้ยฮึ